ว่ามันเลือดลอยหรือว่าเลือดสูงมาแหละครับ นี่ครับแม่เพิ่น นี่นะครับเนาะ แม่ลูกลูกผู้แม่พร้อมผสมนะครับเด้อ เอฟซีเรียกร้องมาอยากเบิ่งอีกว่าซั่นครับ งัวเชื่องๆครับผม นี่แม่นี่นะครับแม่หนึ่ง โอ้ยมาวนคนให้เด่น คนยางมาใกล้บ่ได้ครับผมเวียนคน นะครับพร้อมสิผสมแล้วครับนี่เงาหางใหญ่เป็นใหญ่ นะครับเป๊ะเป็ด เหยียบฝ่ามือคนเลยครับ ห่างเลยนิ้วมือหนึ่งนะครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นะครับตัวลูกคนพูดนะครับตัวลูกคน พามาเบิ่งลูกคนครับ ท่านนี่หาหญ้าให้อยู่ครับมัน นี่ครับตัวลูกคนตัวใหญ่นะครับนะ ตัวลูกคน55ครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเจาะคนครับ นี่ครับตัวลูกคน55,000แม่พ่อผสม ประมาณเลือดลอยขึ้นมาเลือดสูง ลูกเพิ่นไม่ พอพันในกันนะครับนะ เขาบีเขาลุนคือกันนะครับเนาะเขาลุนธรรมชาติ ตัวลูกเพิ่นก็ได้ นะครับ คือแม่เลยนะครับคอเขาดำที่มีดำ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมคอเขาดำ ไข่ดำนะครับเนาะพอพันในกันนะครับเนาะ คลิปใบหูดำซ้ำกันนะครับกับแม่เพิ่น แม่ลูกลูกแม่ เช้าก่อนนะครับเนาะ29,000นะครับเนาะ นะครับไปแล้วครับวัน ห้านี่ก็ได้ ตัวลูกคนก็ มื่นขึ้นเลยครับเนาะตัวลูกคนก็ได้ หนาๆ แนวนี้ได้หลักหมื่นแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าสาวแม่นี่ก็ได้การนี้ครับนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ 29,000 นะครับนะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ เหมาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับนะ เหมาไปทั้งคู่นี่ลดให้พิเศษเลยครับผม แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานบ้านเฮาอีกนะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีนะครับ จากฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ ทางมึงเนี่ย งัวยางเขาคอกนำเนาะครับเนาะ สาวนี่ท้องแล้ว แต่ว่าบ่ได้จำหน่ายนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นงัวหลวงเนาะครับเนาะ มีคนเลี้ยงฮั้วเฉาเย่าก็เลยเอามาเลี้ยง นี่ครับ ตัวลูก แม่ลูกผมนี่สิว่า 29 นะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ภาคอีสานบ้านเฮาส่งฟรีเนาะครับเนาะ มันเลือดลอย มันเลือดสูงก็แม่ลูกลูกคู่ ตัวลูกเพิ่นก็ได้หลักหมื่นขึ้นเลยเนาะครับเนาะ หมื่นกลางๆ นะครับ 55,000 ครับผม คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ